What you want? สวัสดีค่ะ Girly Girl แม่ลูกหรรษานะคะ ดำน้อยนั่งอยู่บนเก้าอี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ State Park ค่ะ พอดีเมื่อคืนเราแวะมาค้างคืนกันที่นี่ State Park นี้มีชื่อว่า Black Moshannon ถ้าอ่านถูกเนาะ อันนี้เลย ค่ะ พอดีระหว่างทางที่เราขับรถ เพื่อมุ่งหน้าไปรัฐ Pennsylvania ตอนนี้เราก็อยู่ในรัฐ Pennsylvania แล้วแหละ เรามาถึงก็เกือบ1 ทุ่มแล้วล่ะ เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเดินสำรวจเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเช้าเนี้ยจะสำรวจแบบคร่าวๆแบบรวบรัดตัดตอนว่าที่เนี่ยเขามีอะไรให้กับชาว camper บ้างนะคะ ก็คือเท่าที่เห็นก็มี campsite แบบ pet friendly กับไม่ pet friendly ก็คือเขาก็แยกโซนกัน ส่วนโซนที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็คือ spot ที่ 8 ก็คือสำหรับ pet friendly ก็คือดำน้อยอยู่ได้แต่ว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟค่ะ แต่ว่า น้ำจุดสำหรับน้ำให้เราใช้มันก็จะมีเป็นจุดๆให้เป็นน้ำบาดาลเราก็สามารถเอาแกลลอนไปเติมน้ำมาใช้ได้ค่ะ ส่วนไฟฟ้าก็คืออย่าง spot ตรงข้ามก็คือ spot ที่ 9 ก็จะมีไฟฟ้าแต่ไม่มีน้ำแล้วก็จะมีspot ที่มีทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าด้วยก็สำหรับพวกรถบ้านพวกที่มี RV พวกนี้ค่ะเขาก็จะใช้แบบนั้นกัน แล้วก็จะมีห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำก็จะมี ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องซักผ้าแล้วก็ที่ล้างจานส่วนใหญ่ State Park ทุกๆที่ เขาจะให้เราไปล้างจานตรงห้องน้ำเพื่อป้องกันสัตว์ บางทีถ้าเราเกิดเราล้างตาม campsite แล้วก็ทิ้งเศษอาหารพวกนี้สัตว์ป่ามันก็จะเข้ามาละมาวุ่นวายแล้วมันก็จะคิด เนาะ ก็จะบอกว่าสัตว์ป่ามันก็จะเข้ามาวุ่นวายตาม campsite ต่างๆเขาก็เลยให้เราไปล้างจานขอความร่วมมือก็คือเป็นกฎระเบียบนั่นแหละให้เราไปล้างจานกันตรงที่ห้องน้ำค่ะแล้วก็จะมี dump station ก็คือสำหรับพวก RV ก็จะมีที่เทของเสียก็คือ ของเสียพวกน้ำล้างจานหรืออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้ก็จะมีที่ให้เราเทมีที่ให้เติมน้ำค่ะ ก็โอเคเดี๋ยวไปเดินสำรวจState Park แห่งนี้กันแบบรวบรัดตัดตอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบออกจากที่นี่แล้วก็มุ่งหน้าไปยังสนามแข่งรถอีกที่หนึ่งที่อยู่ในเมืองพอร์ตรอยัลในรัฐ Pennsylvania ค่ะไปค่ะ ทางเข้า State Park ก็จะประมาณนี้นะคะ สองฝั่งข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี คือเป็นตู้โทรศัพท์ฉุกเฉิน ที่สามารถใช้โทรได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดู ก็คือเมื่อคืนอ่ะพอเรามาถึงก็ ต้องมานี่เลยค่ะ ก็เลยมาหยิบ envelope ก็คือมันจะเป็นซองแบบนี้ เนาะ พอเรามาหยิบแล้วเราก็ขับรถสำรวจอ่ะ campsite ว่าเราเลือก spot ที่เราต้องการอ่ะ มันก็เขาก็จะมีบอกว่า campsite นี้วันนี้ราคาเท่าไหร่สำหรับ resident non resident อะไรประมาณนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบของ campsite ก็คือเราต้องอ่านก่อน อ่านกฎระเบียบของที่นี่ก่อนเนาะว่ายังไงข้อควรระวังอะไรทำได้ทำไม่ได้ค่ะ คืออันนี้อย่างที่บอกเป็น envelope สำหรับใส่เงินค่า campsite ที่เราพักอะ่ะเราก็จะเขียนชื่อ ที่อยู่อะไรของเราเนาะแล้วก็เบอร์รถแล้วก็ campsite number ที่เราแล้วก็เงินใส่ซอง แล้วก็เอามาหย่อนที่ตรงนี้ ก็คือตู้ตรงนี้ก็เอามาหย่อน พอเอามาหย่อนแล้วอะ่ะ เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บแล้วก็สำรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่าเราจ่ายเงินครบหรือไม่ครบ ถ้าเราจ่ายเงินขาดเงินเกินเขาก็ จะไปหาเราที่ campsite อีกทีหนึ่งค่ะ มีที่ทิ้งขยะค่ะ ตรงนี้ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ย เราใช้ สัญญาณโทรศัพท์ของ Verizon นะคะ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณ จะมีจุด ถุงสำหรับใช้เก็บอึของน้องด้วย ก็คือเขาก็จะมีให้ ถ้าเราพาเดินแล้ว แวะตามจุดสามารถหยิบใช้ได้เลย ค่ะ spot ที่ Pet Friendly เขาก็จะมีรูป คนเดินแล้วก็น้องหมาจูงแบบนี้นะคะ จูงน้องหมาแบบนี้ จะเห็นไหมคะป้ายข้างล่างที่เป็นรูปน้องหมา แล้วก็เขียนคำว่า no pets ก็คือตรงเนี้ยสำหรับ แคมป์คนที่ ไม่มีน้องหมาก็พักได้ แต่ถ้าใครมีน้องหมาก็ ไม่สามารถใช้ spot นี้ได้ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลใช้ทำอาหารค่ะ บรรยากาศยามเช้าของ State Park ที่นี่นะคะ โซนนี้ก็สำหรับคนที่ตั้งเต็นท์นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องซักผ้า แล้วก็ที่ล้างจาน ส่วนใหญ่อะ RV Park อะเขาก็จะมีที่ล้างจานให้ตรงบริเวณห้องน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น dump สำหรับ RV เอา น้ำเสียมาเททิ้งค่ะ จะมี สองฝั่งเลย ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะมี2ห้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ฟรีนะคะสำหรับห้องอาบน้ำค่ะ ห้องนี้ก็จะยาวหน่อย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ น้ำอุ่นอ่ะเขามีน้ำอุ่นให้ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็งดเสียงดังตอน3 ทุ่มจนถึง8 โมงเช้าค่ะ แล้วก็ check out What's that leave by 10 p.m. visitor อ๋อสำหรับใครที่ไม่ได้ค้างคืนที่นี่ก็คือแค่มามันจะมี beach มันมีที่ให้พายเรืออะไรพวกนี้ หรือว่าที่ hiking อ่ะ ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้จอง campground ก็คือต้องออกจากที่นี่ก่อน4 ทุ่มค่ะ ยืนรอพี่คิดมารับ เพราะว่าออกจากแคมป์ก็เลยบอกพี่คิดว่าเดี๋ยวต้องพาดำน้อยมาเดินแล้วก็ให้นางอึก่อน อึฉี่แล้วก่อนที่เราจะเดินทางอีกรอบหนึ่งนั่นพี่คิดมาแล้วค่ะ โอเค เยียบ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของ State Park นะคะ This have beach แล้วก็มี beach ด้วยค่ะ And have boat for เช่านะคะ ก็คือเช่าเรือพายเล่น ว้าว Good place ฮะ
Yeah.
Yep. ไว้มีโอกาสเนาะเราจะกลับมาใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาเช่าเรือพายเล่นกัน อย่างที่บอกอะค่ะว่าก็เป็น state park ที่มีกิจกรรมให้เราทำเยอะเหมือนพอสมควร ก็มีพายเช่าเรือพาย หรือถ้าใครมีเรือก็สามารถเอาเรือลงไปพายได้เลย ก็มีtrail hiking เนาะก็มี beach ให้เล่นน้ำค่ะ นี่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 เลยเดี๋ยวให้ดู เห็นดอกบัวไหมอะดอกบัวสีขาวๆค่ะ โอเค เราสองคนแม่ลูกก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปยังพอร์ตรอยัลเมืองที่อยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียค่ะ ก็จะไปดูรถแข่งกันอีกหนึ่งสนาม โอทั้งคู่จะพาทุกคนมาชม บรรยากาศชนบทของรัฐ Pennsylvania นะคะ ตอนนี้เราอยู่บน Country Road ค่ะ ก็คือเราขับรถอยู่บน สายชนบทนิดนึง ไม่นิดนึงแหละ ชนบทเลย เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่มี แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็จะ ขาดขาด หายหายเนาะติดมีบ้างไม่มีบ้าง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ชนบทของชาวบ้านที่นี่กันค่ะว่า มีอะไรบ้างแล้วน่าอยู่ขนาดไหนอากาศ แต่ที่สำคัญคืออากาศดีมากค่ะ Country Road ขับไปแล้วก็จะเจอหมู่บ้าน เรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ โอเค แล้วก็ถนนตามแยกต่างๆแบบเนี้ยก็จะไม่มีไฟ สัญญาณไฟ แต่เขาก็จะมีป้าย stop ให้แล้ว ทั้ง4ด้านแล้วก็บางทีก็มี2ด้าน ก็คือเราก็ต้องดูกันเอง ก็คือใครจอดก่อนได้ออกตัวก่อนได้ไปก่อนประมาณนั้น อันนี้น่าจะเป็นไร่ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วอะไรสักอย่างนะคะ ถนนชนบทก็จะประมาณนี้ ค่ะก็จะมีภูเขา รายล้อม อากาศดีมากค่ะ อันนี้ข้าวโพด โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย